ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Speed Drifter GM เหมือนรีบเอามาขายดูดิภาษายังไม่แปลเลย <laughs> ชุดใหม่นะครับผมไม่ขอเรียกว่าเป็นชุดใหม่แล้วกันเป็นที่นั่งใหม่แล้วกันเป็นเก้าอี้ใหม่นะครับพระจันทร์เสี้ยวเสี้ยวพระจันทร์สีชมพูเอาไว้นั่งกับครูแบบนั่งคนเดียวก็ได้ไงนั่งกับคู่ก็ดีไงส่วนทางเก้าอี้เคยมีมาแล้วนะครับคืออันนี้ก็เท่เหมือนกันแต่อันใหม่อันนี้เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับเข้ามาที่ Lucky Box นะครับผมแล้วก็ตรงที่ยังไม่แปลภาษาตรงนี้เลย คือมันออกแนวหวานๆอะสวยใช้ได้มีปีกได้ด้วยดิ สวยอยู่นะทำไปเล่นไว้นะดูดิโอ้โหมือจักรกลเราเหมือนแบบ <laughs> มือที่สามก็ไม่รู้มันมีชุดผู้ชายนะครับซึ่งตอนแรกปกติชุดแฟชั่นผมจะเอา2ชุดแต่ชุดไม่ค่อยสวยคือผมจะเอาแค่ที่นั่งผมก็เลยจะเอาแค่ชุดเดียวนะครับนี่คือชุดผู้ชายนะครับเฉยๆอ่ะส่วนนี่คือชุดผู้หญิงถ้าถามผมว่าอันไหนสวยกว่ากันผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงสวยกว่านะแต่ผม สุ่มชุดผู้หญิงเลยแล้วกันผู้ชายไม่เอาเอาชุดผู้หญิงแหละอะมาดูกันว่าผมจะใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมีเพชรอยู่ 187,500 เพชรแล้วก็มีไอ้ลูกเหลืองๆไม่รู้ว่าผมได้มายังไงนะ27ลูกผมขอเปิดฟรีไปก่อนหนึ่งที อุ๊ย อุ๊ยน่ารักจังวะ อันนี้เปิดฟรีนะเปิดฟรีเดี๋ยวผมเป็น skip animation เลยนะครับ1เอ้าไอ้ปีกถาวรเลยเหรอ2อุ้ยคือให้เลือกอ๋อ ไม่ว่าเราจะเลือกเพศชายหรือเพศหญิงนะครับในร้านค้าเราสามารถเลือกเพศของชุดที่เราจะใส่ได้ด้วยว่าเราจะเอาเพศไหนนะเอาเพศหญิงแล้วกันเพศหญิงมันสวยกว่าโอเคครั้งแรกปีกถาวรครั้งที่2ผมถาวรว่ะครั้งที่3ไปดิ ไม่มีครั้งที่4รองเท้าดิฮะครั้งที่5 6อุ้ยคาถา7ไม่ได้8 9แหวน10 11 12 13 14โอ้ยได้ชุดแล้วครับมูม โอเค15 16เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมลืมว่ะ17ป่ะเมื่อกี้น่าจะ17ป่ะ18มาเหอะปีกเอ้ยไม่ใช่ที่นั่งเท่าไหร่แล้วช่างมันเถอะ ไป ถึง 5,000 เพชรป่ะเนี่ยอย่าแค่เก้าอี้อันเดียวมันจะไปยากอะไรหามุม ได้เหลียว ผมใช้ไปทั้งหมด 5,700 เพชรเพื่อเก้าอี้โง่ๆอันเดียว <laughs> ไม่โง่สวยอยู่ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ครับผมอุ้ยสวยนะเอ้ยดูไปดูมาชุดผู้หญิงก็สวยนะแต่ปีกมันแบบงองแงงเกินไปอ่ะแล้วก็แฟชั่นในชุดนี้นะครับไม่ได้เยอะที่สุดนะครับแค่136เองนะเท่านี้เองอ่ะแต่ก็สวยอยู่สวยอยู่แปลว่าอะไรก็แปลว่าสวยอะแหละ ตอนนี้อัปเดตเกมยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับมีแค่อะไรเนี่ยอ่างเปาเอาไว้สุ่มเหรออ๋อไอจัดนะครับแล้วก็ที่สุ่มรถที่ดีกว่า Speed Pass คือรถน้องอาอีน้องอ้อยนั่นเองแล้วก็มีแค่ชุดลูก skin ไม่มีอะไรเลยโอ้โหเมื่อไหร่คนในเซกเกเมราจะมาผมอยากได้เลี้ยว ระหว่างรอห้องนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าผมรอห้องมา10นาทีแล้วขอความร่วมมือทุกคนหน่อยเหมือนตอนนี้ทาง Speed Drift ได้ส่งเรื่องไปทาง Tencent แล้วว่าเราอาจจะได้รวมเซิร์ฟนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปกรอกข้อมูลนะผมจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ไว้บนสุดนะครับให้ทุกคนเข้าไปในลิงก์แล้วก็ไปกรอกนะว่าพี่ครับผมหาห้องนานโคตรๆไปกรอกแล้วก็มันจะมีให้ใส่ชื่อในเกมแล้วก็เลข UID นะครับกรอกให้หมดเลยนะแล้วก็บอกว่าหาห้องนานจะจัดใน rank หาไม่เจอเลยรบกวนทุกคนเข้าไปกรอกกันหน่อยเราจะได้รวมเซิร์ฟแล้วก็หาห้องง่ายสักที ผมบอกเลยผมทนไม่ไหวผมเลยมาเล่นโหมดธรรมดานะครับไม่ได้เล่น rank นะตานี้ มาเล่นธรรมดาสักตาหนึ่งก่อนแล้วกันถ้าสมมติไม่เจอค่อยกลับไปเล่น rank นี่เป็นไงพระจันทร์เสี้ยวอยู่หลังแต่แฟชั่นมันน้อยจัดเลยแค่136เดี๋ยวตาหน้าเปลี่ยนเป็นชุดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแฟชั่นเยอะละกันนะฮะมุมมีแลมโบกินี2คันนะครับกับโซดาสุดคลาสน่าจะมีบอทนะตาเนี้ยแต่น่าจะมีคนด้วยเหมือนกันเจอได้ไงเอ้ากดธรรมดาครับเลยเจอถ้าไม่กดก็คงไม่เจอหรอก เฮ้ย เงียนเงียนเฮ้ย น่าจะมีคนด้วยนะตานี้หลายคนเลยแหละ ไปเลยจ้า เราจะยอมแพ้ไม่ได้ไม่ว่าจะในแรงหรือในโหมดธรรมดาโอ้โห โอ้ดีไม่ติดครับอุ้ยกดไม่ติด what อะไรเนี่ยมุง ไป โอ้ย โอ้เป๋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 มาให้เขาเรียกว่าต่อให้ก่อนครับ ผมต่อให้เขาก่อน เดี๋ยวเจอกันในนม โอ้โห เลี้ยงบูไม่ติดช่างมันละกัน ECU ตรงนี้ครับ อ๋อเอ็นแทงเต็มๆหน่อยสวย ถึงแม้ว่าเทคนิคมันจะแปลกๆก็ตาม ไปต่อบูท CW W สวยป๊าบป๊าบมาดิตามมาดิ เฮ้ย ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะเนี่ยขนาดเป็นคนนะครับเนี่ยฮัลโหลหยอกหยอก โอ้ดีไป CWW ครับผมอุ้ยด่านนี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยอะ ผมชอบ แต่ชุดแฟชั่นเอาจริงๆนะไม่ได้สวยนะครับสวยแค่เก้าอี้ ใครอยากสุ่มก็ 5,000 กว่าเพชรแล้วกันประมาณเลทประมาณนั้นนะครับผมใช้ 5,000 กว่าๆนิดๆหน่อยๆเลี้ยงบูธติดหน่อยเลี้ยงบูธให้ติดหน่อยมอส โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าโดมิเนเตอร์ซะหน่อยไม่น่าได้แล้วป่ะที่2ที่3ตามมาติดๆเลย แลมโบกินี่เรามันเท่ไงนี้มีต่อบูธด้วย CWW ครับ ตัดในโต CWW สวย เอาไปเลย1นาที26วินาที ผมตึงไหมฮะมง FT ขอบคุณนาบโซดาสุดคลาฟ <laughs> โอ้โหทุกคนกว่าจะหาห้องเจอ โอ้ พอเจอก็เจอแต่ด่านอะไรก็ไม่รู้เล่นไม่เป็นสักด่านเลย ขอแบบไม่เอาไดโนเสาร์นะเมื่อกี้เล่นในโหมด unranked ไปแล้วไม่เอานะครับขอ Music Factory เล่นไม่เป็นนะ มันดูสิว่าไอ้โมโครมันจะตัวตึงหรือเปล่าที่ผมเล่นในอันแรงเมื่อกี้มันไม่ตึงไง รถทำไมมันมีรถอะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ยน้ำแข็งเนี่ย นี่เป็นไงเอ้า ไม่เห็นเก้าอี้เฉยเอ้า มันเป็นชุดแฟชั่นที่ไม่เห็นเก้าอี้ทำไงดีฮะทุกคนไอ้รถคันนี้ผมต้องหามาจากไหนเนี่ยไอ้รถน้ำแข็งเนี่ยผมอยากได้ว่ะ ทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปกรอกแบบฟอร์มกันหน่อยนะเรื่องหาห้องนานนะครับผมจะปักหมุดไปด้วย เพราะว่าแบบ อยากได้แบบเล่นดีๆนานๆไงแล้วผมดีอะไรของผมเนี่ยโอ้โหดียาวเลยเอ้าอยากเข้าโค้งใกล้ๆก็เป็นอย่างนี้เอ้าอีฟิวใช้ตรงนี้หรอไม่รู้ สวยแล้วใช้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ตรงไหนกันนะฮะ CWW ไปโอ้ยอย่าขวางทางปืนได้ไหมเนาะ มาดิ รถพี่มันโกลงอ่ะเนาะสไลด์ดีไปดิ มา ไม่รู้ใช้ตรงไหนใช้ตรงนี้แล้วกัน เป็นไงใช้ตรงนี้เป็นไงตกน้ำตกรถตกเรือตกทาน้ำ CW ครับตัดในโตครับ CWW ตามไม้ทันนะไอ้หนู CWW ตามไม้ทันนะไอ้หนู ผมว่า ECU ใช้ตรงนี้แน่เลยว่ะ ชัวร์ ไม่รู้อย่าแซงผมแล้วกัน นี่ฉลุย CWW ครับ แอดวานซ์ตามไม้ทัน ตามพี่ไม้ทันเลี้ยงบูธ CWW เว้ยเล่นอะไรเนี่ยผมเล่นอะไรของผมเนี่ยแรงโนวาจริงปะเนี่ย ผมเคยขึ้น Legend นะทุกคนเชื่อปะ ผมเคยขึ้น Legend นะถึงผมจะเล่นแบบนี้ก็ตามอ่ะ ไปเลยพุ่งเดินสายกลางครับผมเฮ้ย What the fuck เดี๋ยว record ได้ยังไงเร็วกว่าเดิม2วิวิ่งอย่างนี้ด้วยนะ new record นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าผมไม่เคยฝึกด่านเลยมาแซงทำไมยังไม่แต้มคืออะไรวะมาแซงทำไมยังไม่แต้มคืออะไรวะเนี่ยเอ้าแบตจะหมดแล้วเหลือ 10% ลูน่า แม็กซิมา มาครับกว่าจะหาเจอ ขอด่านที่อยากเล่นได้ไหมขอแบบมูนวิล ไนเลล เซลเฮ้ยไนเลดสวย มาเลยฮะมุงหัวใจเขาแต่หลาบราชิเดย มีใครตึงๆหรือเปล่าอุ้ยมีสาวด้วย AAECL อ่านว่าอะไรอุ้ยมีคาทีเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย ทวินอะไรหรือเปล่านี่เอ้า ไม่โชว์เก้าอี้อีกแล้วเก้าอี้หาย <laughs> ว่าจะมาโชว์แฟชั่นซะหน่อยมันต้องใส่ชุดธรรมดาใช่ไหมครับทุกคนมันถึงจะโชว์อ่ะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรถือว่าเรามีละกันถ้าเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ในเกมผมก็เห็นว่าผมมีเก้าอี้เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ หยามหยอง51ไป ไอ้ chatmong มันออกตัวตึงเฮ้ยทำไมเขาออกตัวตึงกับผมอะ ขออนุญาตแซงนะฮะ เว้ย เฮ้ยทำไมเขาตึงจังอะ ผู้หญิงเหรอ เฮ้ยตึงจัดตึงจัดตึงจัด เว้ยทำไมเล่นอย่างนี้ดิมอส เจอสาวแล้วไปไม่เป็นเอาชนไปดิชนแง่งไปดิฮะ เอาต้องใช้ในตัวเพียวนี่หว่าเมื่อกี้ลืม CWW ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอที่สองเองจะมาแซงฉันอย่างนั้นน่ะหรือ เฮ้ยทำไมเขาโหดจังอะ โปปะนี่ให้ผมไม่เห็นในโตเขาเลย ไป ผมก็ตึงนะ ผมก็ตึงนะตึงนังมังอาตังหนึ่ง ECU ไปโอ้โห ECU ดีเลยไม่ชอบเลย ไป โหดจังเลยครับ ทำไมโหดได้ขนาดนี้ เลียโค้งไปหนึ่งที ไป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 มา CWW อุ้ยทำไมเขาตื่นเฮ้ย อะไรวะนะ โป ผมเจอโปสาวใช้โป เก็บเอ็นแทงให้เต็ม ไอ chatmong CWW โอ้ยไม่ขึ้นแท่นเฉย ผมให้สาวก็ได้ที่หนึ่งอะไม่เป็นไร หมุนไปหนึ่งทีไงเอาคอนเทนต์ไง <laughs> เอาคอนเทนต์ ไม่ใช่เลยเก่งเกินไปเปล่าวะทำไมเขาโหดจังอะ ไปเลยจ้าโอ้โห เขาเข้า3839เท่า record ผมเลยครับ โหดจัง ก็ระหว่างที่ผมอัดคลิปนะครับตอนนี้ทาง Speed Drift เพิ่งโพสต์รูปโปรโมทเก้าอี้ใหม่ที่ผมซื้อมันชื่อว่า Crystal Moon ก็คือ คริสตัลพระจันทร์ ทับศัพท์ แปลเหมือนไม่แปลเนี่ย ถ้าใครไม่เห็นแฟชั่นผมมาดูตรงนี้ นี่ เป็นไงไม่ใช่ดิดูตรงนี้แล้วกันโชว์เก้าอี้หน่อยดิฮะนี่เป็นไง เท่ไหมล่ะมาดูหน้าผมได้นะครับผมเป็นไงอุ้ยเป็นยังไงครับผมสวยหรือเปล่าชอบกันไหมชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกด้วยละกันก็ใช้ไปทั้งหมดน่าจะประมาณ 5,000 กว่าเพชร 5,700 เพชรนะครับถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะก็โดยรวมก็สวยดีแต่ชุดอย่าเอานะครับชุดไม่สวยห้ามใส่เอาแค่เก้าอี้พอก็อย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปนะครับรบกวนทุกคนช่วยไปกรอกแบบฟอร์มเรื่องหาห้องนานให้หน่อยเราจะได้รวมเซิร์ฟกันสักทีนะครับทุกคนเลยที่เล่น Speed Drift หรือใครพอมีเวลาว่างเข้าไปกรอกให้หน่อยละกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็พอเท่านี้กันละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้